สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างเลาะชมสวน บรรยากาศหลังจากฝนตกครับ ช่วงวิกฤตช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้เฮ็ดให้ต้นบักพร้าวอาการหนักครับ อาการหนัก ตอนนี้กำลังฟื้นต้นเพิ่นใหม่ครับ จั่นเพิ่นกำลังจะออก ช่วงนี้ครับ หลังจากช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ครับ อุณหภูมิอากาศเฮ็ดให้ต้นไม้ทุกชนิดครับ ต้นทรุดโทรม โดยเฉพาะบักพร้าวครับ บักพร้าวนี่ผมจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับว่า ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ครับ ของเพิ่นนี่ออกทุกกิ่งครับนี่ครับ จั่นเพิ่นนี่ที่เป็นกิ่ง ที่เป็นกิ่งก้านใบเพิ่นนี่ จั่นแทงออกเบิดซุจั่นครับ แล้วก็ อ่า หน่วยของเพิ่นนี่ดกครับ ดก จับเบิดครับ จับเบิดซุหน่วย มาเจออากาศร้อนร้อนหนักครับพี่น้อง หนักแรง เราก็รดน้ำเข้าไปครับ รดน้ำเข้าไปวันละครั้งก็เอาบ่อยู่ครับพี่น้อง สละลูก ลูกร่วงครับ ลูกร่วงลงเลยครับ เฮ็ดให้เพิ่นบ่จับเลยครับ ช่วงอากาศร้อนร้อนเมื่อกี้ หลังจากพายุไปแล้ว ช่วงหน้าฝนเรา เราก็กลับมาทำความสะอาดครับ โดยการเคลียร์ด้านล่างครับ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยครับ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย อยู่นี่ผม ชุดแรกที่ผมใส่ช่วงหน้า หน้าแล้งครับ ช่วงหกเดือนที่แล้วครับ ที่ผมเคยถ่ายคลิปลงไปคลิปก่อนก่อนครับว่าผมเฮ็ดหยังแหน่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวครับ ปุ๋ยสูตรสิบห้า แล้วก็เฟืองคลุมช่วงหน้าแล้งครับ นี่แหละครับ เพิ่น เพิ่นย่อยสลายแล้วครับ ตัวนี้ย่อยสลายแล้ว แต่ว่าธาตุอาหารก็ยังเต็มครับ ยังเต็ม แต่ว่านี่เป็นรอบหกเดือนหลังครับ หกเดือนหลังนี่ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าครับ แต่ว่าบ่ทันได้ใส่เกลือ แล้วก็มี มีขี้ไก่ครับ แล้วก็มีฟางคลุมอีกเทื่อหนึ่ง บางคนว่าเป็นหยังคือคลุมฟางอีก มันสิบ่เกิดเชื้อราบ่ช่วงหน้าฝน ทั้งเกิดนี่เกิดเบิดซุแนวครับพี่น้อง บ่ว่าแต่เราเอาหญ้าเอาหยังคลุมก็ตาม แต่ว่าผมก็คลุม เป็นหยังคือคลุมครับ เวลาฝนตกฝนหยัง ความชุ่มชื้นของเพิ่นก็จะได้อยู่นี่ล่ะครับ บริเวณของโคนเหง้า เฮ็ดให้บักพร้าวอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่มันสิบ่ได้ชะล้างลงไปในคลองครับ ก็นี่ล่ะครับบอก ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดอยากเข้ามาศึกษามาหาคำแนะนำหรือว่าผู้ใดมีปัญหาหยังเกิดขึ้นก็ยินดีครับ ยินดีให้คำปรึกษา แต่ว่าอยู่นี่ของผมก็เกิดปัญหาหลายอย่างครับ นี่แหละครับ ชีวิตของชาวสวนของเราทุกอย่างจะไม่ดีเสมอไปครับ โดยเฉพาะการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคันผู้ใดบ่มีทุน ผู้ใดมีบ่มีใจรักก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับพี่น้อง พี่น้องก็คิดว่า ว่าแต่เห็นเพิ่นเฮ็ดดี แต่ว่าไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนครับว่าเพิ่นลงทุนหลายปานใดเพิ่นเอาความใส่ใจขนาดใดครับกว่าจะได้ผลผลิตออกมา ต้นนี้เป็นต้นบักพร้าวที่ออกจั่นงวดที่แล้วครับ ออกจั่นงวดที่แล้ว แต่ว่านี่แหละครับ เหลือแต่จั่นแต่กิ่งก้าน หน่วยเพิ่นร่วงเบิดครับ ตอนนี้กำลังฟื้นสภาพ หลังจากผ่านวิกฤตช่วงหน้าแล้งมาครับ หลังจากผ่านวิกฤตช่วงหน้าแล้งมา ตอนนี้บำรุงทางใบ โดยการฉีดปุ๋ยทางใบยี่ห้อใดก็ได้ครับพี่น้อง อยู่นี่บำรุงไปนำ อ่า ผมฉีดอยู่นี่สิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่งครับ สิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ใบอยู่นี่คือเกิดจากใบมันลวกช่วงหน้าแล้งครับ ช่วงอากาศร้อนๆสาอ่าสี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา ส่วนใบข้างบนนี่ที่พี่น้องเห็นใบเขียวซ้ำอยู่นี่คือ เพิ่นแตกยอดใหม่ครับ กิ่งก้านเพิ่นออกใหม่ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นเพิ่นกำลังคืนสภาพครับ ตอนนี้เราก็มาบำรุงทางใบกับทางรากขึ้นใหม่ครับ เพราะว่าผ่านวิกฤตช่วงหน้าแล้งมาเมื่อกี้ครับ นี่ล่ะครับ การเฮ็ดสวนบ่แม่นว่าเราสิได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ครับ ในการเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ให้ได้ผลผลิต เราเห็นผลผลิตแล้ว คนผู้เราเฮ็ดนี่ก็มีความสุข พี่น้องว่าแม่นบ่ครับ นี่ล่ะครับบรรยากาศของสวนบักพร้าว เอส บี เอ็น Farm อำนาจเจริญครับ มื้อนี้มาย่างเลาะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บรรยากาศช่วงนี้บรรยากาศครึ้มครับครึ้มมื้อคืนนี่ฝนตกหนักครับมื้อคืนนี้ มื้อนี้ก็มีคนงานเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่สี่ห้าคนครับ มาใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น เวลาว่างๆเพิ่นก็มาทำความสะอาดตัดหญ้าตัดยูออกครับ ตอนนี้เรากำลังอัดน้ำขึ้น ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แต่ก่อนนี่เป็นร่อง ร่องเลี้ยงแหนแดงครับ ควบคู่กับ อ่า ปลูกบักพร้าว พอดีช่วงนั้นน้ำมาหลายครับ ก็เลยแหนแดงปล่อยครับ ผักบุ้งก็เลยขึ้น แหนแดงนี่เป็นหยังคือเลี้ยงในร่องบักพร้าว คือเลี้ยงหลายแท้ ผมเลี้ยงเอาไปให้ไก่ไข่ครับ ไก่ไข่กับงัวกินครับ เป็นอาหารเสริมของไก่ไข่ แหนแดงนี่ก็มีโปรตีนหลายครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็ปล่อยธรรมชาติไป มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมาย่างเลาะชมสวนแล้วก็เลยมาเว้าปัญหา เว้าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บรรยากาศส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแต่ละหม้องแต่ละเว็นครับ สิ่งใดที่มันดีบ่ดีก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผม ผมก็จะได้นำสาระสิ่งดีๆมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม